ผลไม้น่าอร่อยเลย นี่โดนัทชิ้นเล็กอยู่นี่
ในอยู่ที่อำเภอนะครับอำเภอเราซินอู
ชิ้นเล็ก
หาจักเลย
ไหน
ตลาดที่ตรงไหนวะ นู่นว่ามันเดินไปนู่นอีกว่าตลาดอะ
อยู่อำเภออำเภอซินหวูครับ
ไฟแดงอยู่นะ
ที่ผมมาถอนฟันนั้นนะ เรามาชิมดูชาไข่มุกไต้หวันเด้อ อะไรเขาขายอะไร สิบเจ็ด ไปซื้อของไปฝากกุ๊กใหม่ด้วยเขาอยากชิมอาหารที่นี่นะครับ
แต่ เดียวเดียว ปั่นกันรู้เรื่องแล้ว
อยู่อำเภอใกล้ๆหอพักเรานี่เอง อ๋อเป็นขนม
ผู้หญิงจริงเลย เออเนี่ยตลาด
เออ
เฮ้ยทุกอย่างสิบบาทแต่ต้องไปดูแล้ว ดูนี่เผื่อมีอะไรที่มันแบบเออ
ยังกับเยาวราชแล้วนะครับนี่อำเภอละอำเภอที่อยู่เขต โอ้
ต้องอย่างนี้
ตลาดสดนะครับของอำเภอซินหวู อ้าวสายห้าศูนย์ห้าก็มาเว้ย
แต่ แต่มันปิดนะมันปิด
โอ้เย็นนะครับวันนี้ดูใส่เสื้อกัน
ผักเต็มเลยตรงนี้
ใส่เสื้อกันเลย เย็นมาก เนี่ยเข้าไปดู
เขาไปไหนกันเขาไปที่เดียว
อันนี้คลินิกที่ที่มาหาหมอเหรอ ใช่ไหม คลินิกที่มาหาหมอเหรอ
เพื่อนบอกเข้าไปอะไรบ้านเก่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อย
เข้าไป
เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ฟิล์มฟิล์มโทรศัพท์เนี่ย
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยว
โอ้หลายรูปแล้ว
เดี๋ยวมันไม่เห็นวิว
โอ้ถ่ายรูป
เออนี่แผนที่ซินหวู
ชื่อชื่อกันเลย
อันนี้เมืองก็
ปาร์คไง
เออเมืองเก่า
โลตัสปาร์ค
ก็อันนี้นี่
มาหาหมอช่วย
ที่ทำไม
น้ำ น่าจะกินน้ำหน่อย เออพอดูจากแก้วแล้วก็น่าจะใช่ โรงเรียน
ป้ายภาษาจีนแต่ว่าเขียนเป็นเกาะเมืองเกาหลี โรงเรียนเด็ก อืม
ร้าน
อำเภอนี่ไง ทำไมมาเดินดูไม่รู้เลยนี่
ลายโซ
เออ
ถูกรถ
เป็ดย่าง อืม
ใช่ ยาก ไม่น่าจะใช่เลยเลยแล้วมึงจอดไปว่าอะไร
ดู อันนี้ก็อยู่ซินวูนะครับ ปาโลเม มาหาอะไรกินนะครับผมหาอะไรใหม่ๆกิน หมดอยู่ใกล้ๆอำเภอไม่ไม่เยอะครับ ค่ารถเมล์มาแค่ขึ้นสิบแปดเหรียญค่าลงอีกหนึ่งเหรียญนะครับสถานีตำรวจเนาะซินหวู สถานีตำรวจซินหวู ก็มาหาวันก่อนผมมา มาถอนฟันตรงนู้น เดี๋ยวว่าจะมาอ่า ขูดหินปูนอยู่ครับของกินเยอะเหมือนกันนะ เหมาะ อะไรอ่ะ
โรตี
ฮะ
ตี
ลองดิ
ลองโรตีไต้หวันไหม
ถามดิ ถามเขาดู มันจะสั่งน่าจะอร่อย ซื้อหิ้วไปกินตรงคาเฟ่มันก็ได้มั้ง
ลองโรตีไต้หวันลองดู
ดูโรตีนะครับ
ใช่ เหมือนนะ
อะไรดูโรตีหรือดูอะไร โอ้ย นี่นะครับ
โอ้โหเอาเปล่า
โอ้ขายอยู่หน้าสถานีตำรวจนะครับก็สั่งเลยสามอัน
เพิ่งเพิ่งเห็นคนขาย
เอาขายใส่ขาสั้นเฮ้ยใจเย็นๆ
เชื่อเชื่อกูบังหมดเลย
เฮ้ยใจเย็น
ตอนนี้แม่งพอออกไปโอ้โห
ๆห้าศูนย์ห้าก็ผ่านนี่หว่า
เรา
อืม
จัดการที่คุยเขา
สั่งเลย ยักษ์โรตี
เออไม่ได้ดูนะ
เท่าไหร่สี่ศูนย์ห้าห้าสอง
เดี๋ยวดูข้างใน
สิบ เอา
แพนเค้กนะครับใส่ผักใส่ไข่ สามสิบสี่สิบบวกห้าบวกสิบ
ทะเบียนยังไงอ่ะลงทะเบียนง่ายอยู่
อืมลงทะเบียนเช่าจักรยาน
เนี่ย ไม่ร้อนแล้วไม่ไหว
饱足精实新选择。